สวัสดีค่ะ เรื่องราววันนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านผู้ฟังทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พี่ได้ทราบข่าวจากพี่ชายค่ะว่าลูกชายของเพื่อนคุณพ่อเสียชีวิตจากการจมน้ำที่ทำให้ตกใจเพราะ ลูกชายของเพื่อนคุณพ่อ เป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติทีเดียว ภายหลังมาทราบสาเหตุ ก็อยากนำเรื่องราวมาถ่ายทอดเพื่อให้เป็นประโยชน์นะคะ ทราบมาว่าอดีตนักกีฬาทีมชาติคนนี้ ไปเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งหนึ่งกับญาติๆค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีลำธารเล็กๆนะคะ มีน้ำไหลเอื่อยๆ ก็ดูจะไม่น่ามีอันตรายใดๆ เขาลงไปดำผุดดำว่ายอยู่ครู่ใหญ่ค่ะ และเมื่อญาติสังเกตเห็นว่าเขาดำน้ำหายไปนานมาก ญาติคนหนึ่งจึงรีบดำน้ำลงไปตามหา แต่ก็ไม่พบเขาค่ะ กลุ่มญาติจึงรีบแจ้งกู้ภัยค่ะ เมื่อทีมกู้ภัยมาถึง ก็กระจายกำลังกันดำน้ำลงไปให้ครอบคลุมพื้นที่นะคะ ในที่สุดก็พบร่างไร้วิญญาณของอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติคนนี้ค่ะ ผู้พบร่างเล่าว่าเขาดำน้ำลงไปลึกหลายสิบเมตรค่ะ พบร่างนี้ในสภาพที่เท้าข้างหนึ่งติดอยู่ระหว่างซอกหิน เข้าใจว่าระหว่างซอกหินมีตะไคร่น้ำนะคะ เท้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยคงลื่นลงไป แล้วไม่สามารถดึงเท้าข้างนั้นกลับขึ้นมาได้ เราทุกคนก็ไม่ควรประมาทกับตะไคร่น้ำนะคะ แม้แต่ในบ้านของเราเองอะ เพราะอาจจะมีในพื้นที่ที่มีน้ำขังนะคะ เช่นในห้องน้ำในสวน ดาดฟ้า คือถ้าขาดการดูแลเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้เราลื่นล้มจนอันตรายแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งเป็นความประมาทของผู้ใหญ่ที่ดูแลเด็กเล็กค่ะ มีผู้ปกครองท่านหนึ่งเล่าว่า เขาละสายตาจากหลานวัยอนุบาลเพียงครู่เดียวก็เกิดเหตุค่ะ วันนั้นอากาศร้อนมาก คาดว่าหลานคงเดินไปเปิดตู้เย็นเพื่อหาไอศกรีมค่ะ แต่เมื่อไม่พบ ด้วยความไร้เดียงสา หลานจึงเอาลิ้นแลบออกมา แล้วก็ไปเลียน้ำแข็งที่เกาะอยู่ที่ผนังช่องแช่แข็งอะค่ะ ทำให้ลิ้นติดหนึบอยู่ตรงนั้น หลานตกใจมากค่ะ จึงกระชากลิ้นออกมาอย่างแรง ทำให้ลิ้นฉีกขาด เลือดไหลเป็นทางจนต้องไปโรงพยาบาลค่ะ ผู้ปกครองท่านนี้กล่าวว่าถ้าเขาระวังมากกว่านี้นะคะ คงไม่เกิดเหตุร้ายนี้ขึ้น หรือหากเห็นว่าหลานเปิดตู้เย็นก็คงจะทันได้ห้ามปรามนะคะ หรือแม้แต่ตอนที่เกิดเหตุไปแล้ว ทันได้มาช่วย ด้วยการค่อยๆเอาน้ำมาหยอดให้น้ำแข็งที่ผนังตู้เย็นละลายซะก่อน แล้วจึงค่อยดึงลิ้นหลานออกมา ก็คงจะดี เอาเป็นว่าทางที่ดีก็ไม่ควรให้เด็กเล็กป้วนเปี้ยนแถวอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยจะดีกว่าค่ะ ก็มีทั้งทีวีตู้เย็นอะไรเหล่านี้แหละค่ะ เพราะหากอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้โยก หรืออุปกรณ์เหล่านี้ติดตั้งไว้ไม่มั่นคงพอนะคะ ก็อาจจะล้มทับใส่เด็กเล็กได้ ซึ่งหมายรวมถึงประตูรั้วด้วยนะคะ ก็เป็นจุดเสี่ยงทั้งผู้ใหญ่เด็ก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยค่ะ โบราณว่าไว้ว่าเด็กซนจนเทวดายังกลัว ฉะนั้นผู้ดูแลเด็กเล็กจึงไม่ควรประมาทนะคะ ละสายตาจากเด็กนานจนเกินไป พี่ขอส่งท้าย อี พี นี้ด้วยโอวาทธรรมของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ความว่า ความไม่ประมาทก็คือการไม่อยู่โดยปราศจากสติ และการที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยสติ ควบคู่กันกับปัญญา คือสติสัมปชัญญะ ความรู้ตัวเป็นธรรมอันสำคัญ และเช่นเคยค่ะ พี่ขอเป็นสะพานบุญนะคะ เชิญชวนท่านผู้ฟังนำเข้าของเหลือใช้ในบ้านไปมอบให้กับร้านปันกันนะคะ ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิยุวพัฒน์ ซึ่งทางมูลนิธิก็จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปจำหน่ายค่ะ และนำรายได้ไปช่วยเหลือน้องๆ ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษานะคะ ตลอดจนนำไปดำเนินโครงการต่างๆ ทางมูลนิธินะคะ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนต่อไป หรือหากท่านผู้ฟังว่างนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ แวะเวียนไปเดินเล่นอุดหนุนสินค้าที่ร้านปันกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญรับปีใหม่เลยค่ะ พี่ขอกราบอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ